มาครับท่านผู้ชมมาต่อไว้กับตอนสุดท้ายนะฮะ Task Force 141 เหมือนเดิม เรียบร้อยนะฮะ กัปตันไพกับโซดโดนตามล่านะครับ
We got one good UMP.
เรามีแค่ UMP กระบอก เดียวแต่พวกมันมีเป็นล้าน
They've got 1,000.
กระบอก
We don't even know if Makarov's intel's any good.
ไม่รู้เลยว่าข้อมูลจากไอ้มาคารอฟมันจะจริงแค่ไหน
Price?
ไพ
Price?
กัปตันไพ
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth.
คนเรา ตื่นมาตอนเช้าไม่ คิดหรอกว่าวันนี้ จะเป็นวันสุดท้าย
But I think that's a luxury, not a curse.
แต่ผมคิด ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ ดีนะไม่ได้แย่
To know you're close to the end is a kind of freedom.
การที่ เราได้รู้ว่าตัวเองจะตายมันเหมือนกับการเป็นอิสระ อย่างหนึ่ง
Good time to take inventory.
เหมือนกับเราได้ปล่อยวางทุกอย่าง แพ้อาวุธแพ้จำนวน
Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission.
ความคิดบ้าๆกับภารกิจ ฆ่าตัวตาย
But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us
แต่ทรายและ หินอยู่มาเป็นพันปีท่ามกลางสงคราม ผู้คนจะจดจำเราในวันนี้
for this.
กับเรื่องนี้
Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves.
เพราะว่าในบรรดาฝันร้ายทั้งหมด นี่คือ ฝันร้ายที่เราเลือกที่จะ เผชิญหน้า
We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight.
เรามุ่งหน้าไปเหมือนกับวันนี้เป็น วันสุดท้ายของพวกเรา ด้วยความกล้าหาญอันเอ่อล้นกับเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้า
We
เรา
will
จะ
kill him.
ฆ่ามัน แขนเดือดนะฮะ ได้เป็นโซฟแมทวิทนะครับผม นี่ไปที่โฮเทลบาโว ผมจะรอรับตัวคุณอยู่ที่จุดรับตัวในอีก3 ชั่วโมงนะ ไม่ นี่คือตั๋วเที่ยวเดียวไม่ต้องรอ ถ้างั้นก็โชคดีนะเพื่อน Just like old time นะครับ คิดถึงวันเก่าๆ โซบเห็นบางอย่างมีลวดหนามอยู่ด้านหน้า ถ้ำน่าจะอยู่บริเวณหน้าผา ถ้ำน่าจะอยู่ตรงหน้าผานะครับ แหม กัปตันไพเขาเห็นลวดหนามด้านหน้า ก็น่าจะเป็นฝั่งขวาเราตรงนี้นะฮะ เนี่ย ที่มันปิดตาย จุดก่อน หน่วยลาดตระเวน ดูเหมือนว่าข้อมูลของไอ้มาคารอฟมันจะเป็นเรื่องจริงฮะ มาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งยิงนะครับ ดี พวกมันแยกกัน หวังว่ารหัสวิทยุที่เราได้มามันจะคุ้มเสี่ยงนะ เป็นไงบ้างอัลฟาทุกอย่างปกติดี แล้วบาโวอ่ะ ก็มีพายุทรายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร แล้วซูดูอ่ะตอนนี้เรากำลังลาดตระเวนอยู่ตรงแถบถนนทราบแล้วเปลี่ยน เล็งไปที่กลุ่มขวาเราจะจัดการมันก่อน เดี๋ยวกูจัดการ2คนฝั่งซ้าย ตามนับนะ3 2 1เรียบร้อยฮะ อีกคนนึง คิดถึงวันเก่าๆ เอาละเราต้องจัดการอีกกลุ่มนึงก่อนที่มันจะกลับมา โอเคนะครับ ลงมาปุ๊บผมยิงเลย ไม่พูดมาก เร็วเข้าจัดการมันซะ เรียบร้อย เรามีเวลาไม่มากก่อนที่คนจะมาเจอศพ มาต้องรีบไปครับ ตรงนี้แหละ เราจะโรยตัวจากตรงนี้ ออกไซด์เรียก Disciple 4 รายงานเข้ามา Disciple 4 รายงานเข้ามา เรียบร้อยนะฮะ ขาดการติดต่อ ไป เฮ้ เราขาดการติดต่อกับ Disciple 4 ที่ถนนทางทิศเหนือ ศัตรู2คนจัดการมัน แบบเงียบๆฮะ มา เหมือนมันจะรู้แล้วนะฮะ ว่าเพื่อนมันตายนะฮะ <laughs> มันขาดการติดต่อกันน่ะ ลงมือ เรียบร้อย หลับ ไปเถอะ โอเค ตามกัปตันนะฮะ เหมือนเดิมไม่เก็บศพนะครับ ไม่มีเวลา แหม ศัตรูด้านหน้า อย่าเพิ่งยิงนะเว้ย โอเค หน่วยลาดตระเวนกำลังมา เร็วเข้า รีบหลบไปทางซ้าย ปล่อยมันไป ออกไซด์เรียก Butcher 7 เราขาดการติดต่อกับ Disciple 5 พายุทรายน่าจะรบกวนสัญญาณนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก รับทราบ ส่งทีมไปเช็คแล้ว รับทราบออกไซด์เราจะส่งวินสันกับแรมเบิร์ตไป โอเคครับ แม่ นี่แหละ พอมันออกไปมันก็จะรู้ว่า จัดการไอ้คนสูบบุหรี่เว้ย หรือจะปล่อยมันไปก็ได้ มันไปวะนะฮะ ปล่อยมันไป <laughs> เดี๋ยวสูบบุหรี่มันก็ตายอยู่ดีฮะ <laughs> แปะดีไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา ยังไงกัปตัน ไปเถอะ โอเค ไอ้ด้านล่าง ด้านนอกนั่นมันจะยืนกันเป็นกลุ่มนะครับ ผมเคยเดินออกไปดูอยู่ ใจเย็นนะเว้ย โอ้โห เป็นดง ถ้าปาระเบิดเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ศัตรู2คนกำลังเดินลงมาจากบันได ชิดซ้ายไว้ Disciple 5 เรียกออกไซด์ คุณได้ยินไหม เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มวอลแปลกๆแล้ว ซบ ศัตรู2คนติดไฟฉายกำลังเดินลงมาจากบันได กูเก็บขวา เก็บพร้อมกัน 3 2 1 ขอขวาไว้ เอา1 เอา แม่งไม่ทัน <laughs> โอเค ไป แม่ผมว่าผมจะเอา2ตัวมันไม่ทันน่ะ Disciple 6 เราขาดการติดต่อกับ Disciple 5 ไปเช็คที เดี๋ยวไอ้ตัวบันไดกูจัดการเอง รับทราบแล้วออกไซด์เรากำลังไปที่ห้องไอ้น้ำเตรียมตัว มากัปตันไพ่บอกว่าจะจัดการไอ้ตัวบันไดเองนะฮะ ไปดูกัน ไหน ควักมีด จึ๊ก เรียบร้อย แล้วยืนหันหลังให้ด้วย Disciple 6 เตรียมตัว Breaching Clear เตรียมพร้อมมันมาละ เตรียมตัวระเบิด ระเบิดเลยระเบิดเลย เปิดฉากยิงพวกมันเปิดฉากยิงแล้ว ผมรู้นะครับว่ามันจะเข้ามุมนี้จำได้ รักษาตำแหน่งไว้ แม่ทีมเราร่วงมันก็จะบอกนะครับ เขาร่วงแล้ว ไปไปไปหมามึงเข้ามามึงก็ตายอ่ะ เราต้องกลับไปยึดพิกัดต่อไว้ อันนี้คือวอลของข้าศึกนะฮะ คุ้มกันกูอย่างนั้นเหรอรับทราบได้ไหนไอ้คนคุ้มกันกันอยู่ไหนกูเจอแล้วหนึ่ง นี่ เพื่อนเราร่วงอีกแล้ว <laughs> ไป Disciple 9แนวป้องกันของคุณถูกเจาะแล้วเป็นไปไม่ได้เราเพิ่งเคลียร์พื้นที่ไป ไอ้ไผ่มันมา หยิบโล่มาเราต้องใช้มันออกจากที่นี่ ออกไซด์อาต้าวัน เราพบบุคคลอยู่ตรงทางเดินไม่ได้รับอนุญาต แม่ <laughs> ก็พวกกูนี่แหละมา ใช้โล่แล้วบังไปเดี๋ยวกูยิงให้ ออกซิเบิล9เป้าหมายเข้าใกล้50 เมตรแล้วไปเคลียร์แล้วไปต่อ แม่มันเอารถถังมา Butcher One Five รวมพลเตรียมตัวคุ้มกัน Gold Eagle ให้ไปถึงจุดรับตัว Gold Eagle นี้ก็น่าจะเป็นไอเชฟเฟิร์ดเรามีเวลาไม่มากแล้ว มันจะหนีวะฮะไอเชฟเฟิร์ด มาตรงนี้ผมรู้นะครับระเบิดใช่โดดมามันก็เจอระเบิดไง <laughs> เคยเล่นมาก่อนนะครับเลยรู้ พวกมันใช้โล่แม่ใช้ระเบิดฆ่ามันเรียบร้อยแล้วกัปตัน อุ้ยรถทหารมันนะฮะเมื่อกี้ผมเล็งไปดูเอ้า ยิงไม่โดนเศร้า โอ้นี่ หมดนะ มาเรมินตัน ACR ฮะ หมดยัง เอ้า เรียบร้อยบัชเชอร์2ตอนนี้ถึงตำแหน่ง PQ เรียบร้อย มันใกล้จะรับตัวกันได้ปะ มาเร็วกัปตัน โอ้โหโดกับควันเยี่ยมเลย มันมองผ่านควันมาได้ เชฟเฟิร์ดมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆมันพยายามที่จะถ่วงเวลาเราผ่านไปให้ได้ มันอยู่แถวนี้นะครับไอ้เชฟเฟิร์ด แม่ อ้อมข้างแม่ง ไปไหนพี่ระเบิด ไอ้นี่ไปไหน อุ้ย ใช้ดีอะเวมตัน ACR เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกซองยัดไว้กันสวัสดีพี่ๆทำอะไรกันอยู่ฮัลโหล เฉือนเฮ้ยมีคนยิง ยังไงมึงยังไงชึกเอ้าเฮ้ยสับแล้วโอ้โหไม่โดนว้าวออกไซด์เรียก Butcher Five เรากำลังวางระเบิดต้องใช้เวลาอย่างน้อย10 นาที ขอปฏิเสธ Gold Eagle ต้องการให้ระเบิดแล้วเสร็จภายใน 3 นาที จัดการให้เสร็จแล้วเลิกกัน โคตรเหี้ยห้องควบคุมถูกปิดตายแล้วก็ต้องระเบิดเข้าไป ไปฮะ มา มันจะวางระเบิดที่นี่นะครับ แต่ไม่ทันแล้วเรามา วาง Breach and Clear ไม่ได้ ตอนที่ reload กระสุนเมื่อกี้มันบอก แม่ แต่เราไม่ได้ reload แล้วนี่ เฮ้ย ใจเย็นนะ เรียบร้อย ทุกหน่วยโปรดทราบ นี่คือเสียงจาก Gold Eagle ที่นี่ถูกบุกรุกแล้ว ผมขอใช้คำสั่ง 116B ถ้าใครติดอยู่ในนั้นคุณจะตายอย่างมีเกียรติ เช็คเฟิร์ดเวอร์กัน โคตรเหี้ย เปิดประตูเร็ว ใช้คีย์บอร์ดนั่น อ่ะ เปิด เร็วเข้า เปิดประตูเร็วๆใจเย็นครับกัปตัน เปิดแล้ว ไปเร็ว มันจะระเบิดที่นี่แล้ว ไปฮะ โดนสะเก็ดนิดหน่อย Excalibur นี่คือ Gold Eagle ภารกิจยิงจู่โจมเป้าหมายอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ ขอปฏิเสธครับท่าน ตำแหน่งของท่านห่างแค่100 เมตรเองนะครับ ผมไม่ได้แนะนำนี่คือคำสั่งทำซะ รับทราบครับกำลังยิงเผาขน โซบมันมาแล้ว หมอบลง โอ้โห ไอเชฟเพิร์ดมันไม่เคยสนเรื่องนี้จริงๆเลย ลูกน้องตายหมดเลยฮะ ตามมาเร็ว โอเค เดี๋ยวเข้าโซบไปทางทิศตะวันตก ท่านครับมีพายุทรายเสี่ยงเกินไปที่จะเอาเครื่องขึ้นบินตอนนี้ครับ รับทราบ เราจะไปทางอุโมงค์แล้วก็ใช้โซดีแอค ได้ครับท่าน โอเค ผมยิงสอยฮอไปแล้วอีกลำหนึ่ง เรียบร้อยไปหมด แม่ตัดกำลังฮะ ไป แม่ไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเราไม่เอาบอมมายิงตรงนี้ คนของมันจะเหลือเยอะมากๆนะครับ แม่แล้วผมขี้เกียจยิง <laughs> ขี้เกียจรออ่ะนะ ก็เลยยิงไปเลยนะฮะ ยิงฮอไปเลยขี้เกียจแบบรอให้มันลงมาแล้วค่อยยิงนะครับ แม่ เรียบร้อย หมดยัง ไถ หมดนะ กำลังเคลื่อนพลนะไอ้นี่หมอบเนียน หมดยัง อุ้ยออกมาเต็มเลยกราด มา ตัวเดียวครับ 2 ตัว ดีเซิร์ตหมดยัง มันเข้าอุโมงค์หนีไปแล้ว รีบตามมันไปเร็ว ไปครับ กัปตัน โอเค โซบตามมา เชฟเฟิร์ดมันพูดถึงโซดีแอคมันคงจะเป็นแม่น้ำแถวๆนี้ ผมขอบันทึกเสียงนี้ไว้ ประวัติศาสตร์จะถูกจารึกโดยผู้ชนะ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยเรื่องหลอกลวง ถ้ามันอยู่และเราตาย คนจะเชื่อเรื่องหลอกลวงของมัน ความจริงของเราจะหาย เชฟเฟิร์ดมันจะกลายเป็นฮีโร่ เพราะสิ่งที่มันทำสำหรับโลกใบใหม่คือคำหลอกลวงที่มันน่าเชื่อถือและการนองเลือด มันกำลังจะหลอกลวงได้สำเร็จแล้ว เป็นการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เรื่องหลอกลวงจะกลายเป็นจริง แต่มันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่และเราตายเท่านั้น คำสั่งเสียนะครับ มันเข้าไปแล้วในถ้ำกราด ซบขึ้นเรือ ไปครับ โห ขี่เรือไล่ว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะฮะเท่าที่ผมจำได้ อุ้ย แม่กัปตันยิงอีโบะ <laughs> อุ้ย RPG ผ่านหัว แม่กดเมาส์ซ้ายเพื่อยิงใจเย็นนะถ้ากดยิงขึ้นมาแล้วมันบังทางอะฮะผมไม่ชอบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย RPG ไปครับไป ยิงซะหน่อยพอหอมปากหอมคอ ไม่ใช่ โซฟแม่งจะโหดเกินไปวะ มันเข้าไปในถ้ำแล้ว แม่ยิงปืนมือเดียวโคตรโหดอะ อย่าอยู่ที่โล่งเอา มีเฮลิคอปเตอร์มาฮะ จัดการเฮลิคอปเตอร์แล้วไปไปไป ทางซ้ายทางซ้ายโอ้ย โอ้ยระวัง minigun 100 กว่าเมตรนะฮะโอ้ยระเบิด อุ้ย RPG โอ้ยไอ้ด้านหน้าไถก่อนอู้ minigun ตามหลังมา แหมมันไม่ส่งโอ้ยโดนยิงระวังซบเฮลิคอปเตอร์ ให้ตายสิเฮลิคอปเตอร์ตามหลังเรามา อุ้ยมันมากาดฮะ เฮลิคอปเตอร์ไปแล้วไปไปไป ระวังบนหัวระวังเกาะไว้ อุ้ย หน้าผาโคตรสูง ยิงฮะ20 กว่าเมตร โอ้ไม่โดนเหนื่อยจะเชื่อระยะแค่นี้ โอ้โหกัปตันก็ยิงไม่โดนฮะ โคตรแปลก ไปจะได้ปะ อุ้ยอุ้ย เฮลิคอปเตอร์ได้ยินเสียงแล้วว้ายมันมาสาด อุ้ย ทั้ง RPG ทั้งเฮลิคอปเตอร์ อุ้ เอาเต้าวันรายงานเข้ามา วอลลอด51เตรียมตัวลดระดับ รับทราบแล้ววอลลอด51โปรดทราบศัตรูไล่หลังมา ทราบแล้วกำลังเปิดท้ายเครื่องรักษาความเร็วที่30น็อต โซบนิ่งๆ ท่านครับมีพายุทรายที่12นาฬิกาเราต้องรอสักพักหนึ่งก่อน นิ่งๆไว้ โอ้โหกัปตัน ถอยกลับถอยกลับมันถอยไม่ได้แล้ว โอ้โหกัปตันแม่งโคตรโหดเลย <laughs> สอยฮอด้วยปืนไรเฟิล อย่าให้เชฟเพิร์ดมันหนีไปได้ เสียงกัปตันแม่ง <laughs> อยู่ในหัว ไปซบ สำลักน้ำเลย นี่ฮะฮอตก พายุทรายมาพอดี อุ้ยลมโคตรแรง มาครับจะจบเกมแล้วท่านผู้ชม อ้าวไอ้นี่ว่ายไปไหน ไม่ใช่ว่ายสิคานไปไหนพี่ อุ้ยมีขัดขืนเฉือนกระเดือก อ้าว ไพลอตเหรอนักบิน อ่ะปืนไม่มีลูก เราไม่ใส่ลูกมาแบบพี่เรียบร้อย อ้าวนั่นใครอ่ะ อุ้ย หน้าตาคุ้นๆหน้าตาคุ้นๆมึกแน่เลยอุ้ยฟันแม่งไม่โดน โอ้โหมันก็เจ็บเหมือนเรานะฮะ มาพร้อม ตายซะมึง อุ้ย วิ่งเลย เจ็บแทน
5 years ago,
เมื่อ5 ปีที่แล้ว
I lost 30,000 men in the blink of an eye.
ผมเสียคนไปกว่า 30,000 คนในชั่วพริบตา
And the world just
แล้วโลกทั้งโลกแม่งเอาแต่ดู
fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers,
พรุ่งนี้ จะไม่มีการตายของผู้สมัครใจ
no shortage of patriots.
การตายของคนรักชาติ
I know you understand.
ผมรู้เดี๋ยวคุณก็เข้าใจเอง โอ้ยเข้าใจกับผีประเด็นคือลั่นไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ <laughs> รอดได้อย่างไร ไปซบ เดี๋ยวเข้า นิดเดียวเพื่อน โอ้ยกัปตันไพ่กูโดน ได้ปะ.45กูไม่ โอ้ย โอ้โห มานั่งดูช็อตนี้โดยกัปตันไพกับเชฟเพิร์ดนะฮะ คนแก่ตีกัน โอ้ยแต่เป็นคนแก่ที่แบบเก่งทั้งคู่ โอ้โหไอ้นั่นมันหลบ อุ้ย โอ้ตายวะโอ้โหผัด <laughs> โอ้ไม่นะ ผิดกติกานะพี่โอ้โห โอ้โหมันนั่งคอมแล้วฮะชิบหาย พุชฮะ พลูเอาเลย เอาเลยโซบ ดึงครับ โอ้แล้วดึงมือเดียวด้วย ยื้อขึ้นมา โอ้โหแยมสตรอเบอรี่เต็มหน้า อุ้ยสองมือ <laughs> ผมกด F สุดๆแล้วนะ โอเค มาโอกาสครั้งเดียวฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ว่าโซฟไม่ทำให้ผิดหวัง เฮ้อ เข้าเบ้าหน้า เรียบร้อยตาย ไงต่อ เอ้า กัปตันไพลุกแล้วฮะ โอ้โห ดีนะยังรอด
So.
โซบ
So.
โซบ ฮอใครวะนะ
It'll hold for now.
ตอนนี้เราปลอดภัย
Come on, get up.
แล้วเร็วเข้าลุกขึ้น ใครมาเอ่ย แน่นอนฮะเจ้าเก่า นิโคลาย
I thought I told you this was a one-way trip.
ผมบอกแล้วไงว่านี่คือ ตั๋วเที่ยวเดียว
Looks like it still is.
ก็ดูจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าอีกสักพักเดี๋ยวมันก็มาล่าเราแล้ว
They'll be looking
นิโคลายเราต้องพาโซบออกจากที่นี่นะ
Nikolai,
มีอยู่ที่หนึ่ง เรียบร้อยนะฮะพัฒนาโดย Infinite War นะฮะ Remaster by Beenox นะครับ เรียบร้อย ก็เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster ที่ผมได้นำมาหยิบยกแล้วก็เอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ก็อาจจะแปลผิดบ้าง แปลพลาดบ้าง แล้วก็อาจจะลิ้นพันบ้างเล็กน้อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์สุดท้ายที่ผมจะมาเล่นในปีนี้นะฮะ ก่อนที่ผมจะไปญี่ปุ่นกับเมกันนะฮะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมโดยการโอเคก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ไว้เจอกันในซีรีส์ต่อไปไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ดูนะ